ดอกเบี้ยหักภาษีณที่จ่าย 15% นะครับ 7,853 บาท 42 สตางค์หัก 15% คือหัก 1,178 บาท 1 สตางค์นะครับ 01 สตางค์ 7,853 บาท 42 สตางค์ลบ 1,178 บาท 1 สตางค์นะครับเท่ากับ 6,675 บาท 41 สตางค์นะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับสุทธิหลังหักภาษีณที่จ่าย เงินต้น 300,000 บวกดอกเบี้ย 6,675 บาท 41 สตางค์เป็น 36,675 บาท 41 สตางค์นั่นเองนะครับรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลย ก่อนจากกันใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวมาตอบคำถามกันให้นะครับ ก่อนจากกันนะครับแนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับการลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนอัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับจะน้อยไม่เยอะแต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้นอัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับอาจจะได้ผลตอบแทนถึง 18% เลยก็ได้นะครับบางทีบางที่นะครับบางจุดการลงทุนนะครับบางตัวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ให้ลงทุน1นะครับตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้นตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับไม่เกินประมาณ1ปีนะครับไม่เกินปีหนึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ 2-5% นะครับจะเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ 1 ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่า1ปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่า1ปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมาก อัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ 3-4% ก็พอจะหาได้นะครับ ต่อมานะครับ หุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับ หุ้นกู้เนี่ยไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับ ผลตอบแทนที่สูงขึ้นมา ซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับ ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับ เราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ 8-18% ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับ เพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน 3% แค่นั้นก็มีนะ บางกิจการผลตอบแทน 10% ก็มี บางตอบแทนผลตอบแทน 5% 8% ก็มีนะครับ มันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ เลือกลงทุนได้อิสระนะ ดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับ ในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลง เพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับ เฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับ หุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้น มันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะ ความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นหลังๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง และถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน 6-7 เดือนก็มีมาแล้วนะครับ